ตลาดจีนโบราณชากแง้วจังหวัดชลบุรี
ครับ อันนี้โบราณมากเลยเราจะพาไปดูบรรยากาศจริง
รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยใครที่เคยไปเมืองซัวเถานะจะคล้ายอยู่เมืองซัวเถาเลย
ใกล้ๆกรุงเทพเองด้วยนะ
เสาร์อย่างเดียวสามโมงเย็นถึงสามทุ่มไฮไลท์ของตลาดนะฮะที่สำคัญเรามีพ็อปมีของเก่าๆไว้ให้ถ่ายรูปเปิดมาตอนนี้ก็เข้าปีที่สิบผู้คนหลั่งไหลกันมาเนี่ยแน่นมากสิบปียังไงยังอยู่อย่างนั้น
กี่โมงถึงกี่โมง ข้างในใช่ไหม อีกเตาหูจีฮอเจียซี่สวัสดีค่ะเราชอจิ้วค่ะ
บอชอพีฮุง
อ๋อชอพีฮ
สีหมี General Electric เนี่ยหายากที่เดี๋ยวเกียร์โพย
งอืม สีเกียร์พลอยไก่กล้วยนะ
หรือบอกเพียงเกียร์จีบอกหญิงหางเจียหวยฉากขากเลี้ยวไหลจีก่ออ้วกักติ๊กหุยเสือห่ออิวหอไหลถอยเตี๋ยสวหงโซอิวหอไหลเจียหอหมุยเจียเตี๋ยสวหมุยเจียเลี้ยวหิงใจหัวหอไหลไปเหล่าเอียไปเพ่งอา
เออบอก อืม สี ใบเหลาเอียใบม้าโสเจียบออ่า
เตียบ่อจูสีหมาโจ้
ค่ะ ที่นี่จะมีรถแบบนี้ให้นั่ง รถลากแบบนี้พาชมในตลาดไทยคำศัพท์ภาษาจีนแต้จิ๋วจังเอ็กจังเอ็ก
บอกว่าให้ยกมือแล้วเดินเข้ามา
โอ้โหถูกค่ะจังเอ็กคืออาบน้ำนะคะ
อ่า อ่ามอบรางวัลช่วยสอนลูกสอนหลานด้วยนะเชิญเลยครับมารับครับ
เราจะไปคน
ช่วยกันเชียร์หน่อย
หมดแล้วหนึ่งคนค่ะ เย้ เหมือนเกมเมื่อ เดินรอบนี้อาเจกจะเดินทางไปด้วยกันนะคะในวันจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่สามแล้วใครที่สนใจอยากจะเดินทางไปกับเราซื้อกะเจกโกยทักข้อความเข้ามาได้เลยเราซื้อได้ทีมงานส่งรายละเอียดโปรแกรมทัวร์ห้าวันสี่คืนวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสองพฤษภาคมไปให้ทุกๆคนนะคะคนจองเยอะมากและก็ยังมีที่ว่างนะคะเพราะว่าเรารับประมาณสามสิบท่าน
ครับ ใช่ อ๋อโอเค